บทที่ 29 นี่เป็นอีกหนึ่งในหลายๆสิ่งที่พระองค์ได้กล่าวซ้ำที่นี่ ผมเข้าใจดีว่าพระองค์ปรารถนาให้ผมเข้าใจว่าช่วงเวลาแห่งการหลอมรวมเข้าสู่การรู้แจ้งในตนเอง ช่วงเวลาแห่งการมีประสบการณ์ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องรอ จนกว่าผมจะต้องตายไปซะก่อน พระเจ้ากับเราไม่ได้แยกขาดจากกัน ผู้แปล ใช่แล้ว เธอสามารถประสบกับการหลอมรวมและการรู้แจ้งนี้ได้ในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่กับร่างกาย มีผู้คนมากมายที่ได้ประสบกับสิ่งนี้ พระองค์ได้กล่าวถึงการทำสมาธิ การสวดภาวนาอย่างลึกซึ้ง การประพฤติตนอย่างมีวินัยบางประการ โยคะ ไทชิ และอื่นๆ การเต้นรำ และพิธีกรรมต่างๆว่าเป็นวิธีที่ผู้คนใช้เคลื่อนไปสู่ความกลมกลืน สงบสันติ และสภาวะแห่งการสั่นสะเทือนที่เป็นหนึ่งเดียวกับความศักดิ์สิทธิ์ มีเคล็ดลับอื่นๆอีกไหมครับที่พระองค์จะแบ่งปัน จงเคลื่อนเข้าสู่สภาวะแห่งความเข้าใจ ตระหนักรู้ต่อความน่ามหัศจรรย์ที่ชีวิตมอบให้ และให้ความเคารพต่อสรรพชีวิตทั้งมวล มีความเต็มใจอย่างซื่อตรงที่จะสัมผัสกับประสบการณ์แห่งความเป็นหนึ่งนั้นอย่างเต็มเปี่ยม มีความปรารถนาอันบริสุทธิ์และจริงแท้ต่อการเป็นหนึ่งเดียวกับความศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือทั้งหมดที่จำเป็นในการเปิดตนเองสู่ความเป็นไปได้ของช่วงเวลาแห่งการก้าวข้ามเหล่านี้ มีผู้คนมากมายประสบกับการหลอมละลายเข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวโดยฉับพลัน ในระหว่างกิจกรรมธรรมดาธรรมดา เช่น ล้างจาน การดูดฝุ่น การล้างรถ การแต่งตัวให้เด็ก การทำงานที่ได้รับมอบหมาย การขับรถไปตามถนน การยืนอาบน้ำ ทันใดนั้นอย่างฉับพลัน โดยไม่มีการเตือนหรือสาเหตุ จะได้รับความรู้สึกถึงการไม่แบ่งแยก เกิดประสบการณ์แห่งความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง มันมักจะเกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที และจากนั้นทุกอย่างก็จะกลับสู่สภาวะปกติ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม เราควรทำอย่างไรเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นครับ ก็มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่ควรทำอะไรเลย ก็คือเพิกเฉยต่อมัน สำหรับคนจำนวนมาก ความหมายของมันมักถูกมองข้ามหรือถูกละเลย หากเธอมีหรือเคยมีประสบการณ์เช่นนี้ เธอสามารถนึกย้อนกลับไปในความทรงจำและเรียกคืนความรู้สึกส่วนใหญ่ที่เธอได้สัมผัสในตอนนั้นได้ และเธอสามารถใช้มันเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดกระโดดสำหรับการมีประสบการณ์ที่ยาวนานขึ้น มีผู้คนที่สามารถก้าวเข้าสู่ประสบการณ์แห่งความเป็นหนึ่งเดียวนี้ได้ตามต้องการ และดำรงอยู่ในสภาวะนั้นได้เป็นระยะเวลายาวนาน บางคนคงอยู่ในสภาวะนั้นตลอดช่วงชีวิตที่เหลือ มันเป็นเพียงเรื่องของการจดจ่อไปที่สภาวะนั้น หรือก็คือการรวมศูนย์ทั้งหมด อยู่ที่การดำรงอยู่ในปัจจุบัน
การรวมศูนย์ทั้งหมดอยู่ที่การดำรงอยู่ในปัจจุบัน หมายความว่ายังไงครับ
ก็นะ เราได้พบกับปัญหาเรื่องคำศัพท์อีกครั้ง มันเป็นเรื่องยากมากที่จะอธิบายประสบการณ์บางอย่าง โดยใช้ข้อจำกัดของคำ นั่นคือเหตุผลที่ฉันสนับสนุนให้เธอสร้างภาพในใจ เมื่อใดก็ตามที่เธอทำได้ แม้ว่าภาพในใจของเธอจะเป็นเพียงแค่การอุปมาอุปไมย แต่มันก็มักจะนำพาเธอให้เข้าใกล้ความรู้สึกแห่งการรู้ได้มากกว่าคำพูดใดๆ เมื่อฉันพูดถึงการรวมศูนย์ทั้งหมดอยู่ที่การดำรงอยู่ในปัจจุบัน ฉันหมายถึงช่วงเวลาที่เธอมีสติอยู่กับขณะปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเธออย่างสมบูรณ์ เมื่อไม่มีส่วนใดของร่างกาย จิตใจ หรือจิตวิญญาณของเธอที่อยู่ที่อื่น นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ และผู้ที่มีความตั้งใจจริง สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้อย่างสม่ำเสมอ ด้วยความมุ่งมั่น เธอสามารถปล่อยวางความคิดของเธอออกจากทุกสิ่ง และนำมันมาสู่ขณะปัจจุบันนี้ได้ บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าประสบการณ์แห่งการดำรงอยู่ณศูนย์กลาง หรือการรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่
ตรงนี้ชาวพุทธเราที่เป็นนักปฏิบัติจะเข้าใจได้ไม่ยากเลยครับ ก็คือการมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างสมบูรณ์ หรือการอยู่กับปัจจุบันขณะนั่นเอง มีสติหรือความรู้สึกตัวอยู่กับร่างกาย ไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่ง แต่เป็นทั่วๆทั้งร่างกาย ว่ามันกำลังมีอิริยาบถอย่างไร มันกำลังนิ่ง กำลังเคลื่อนไป กำลังขยับ ทั้งร่างกาย กำลังหายใจ แม้เพียงแค่ผ่านจมูก แต่ให้รู้สึกว่าทั้งร่างกายกำลังหายใจ และอื่นๆ เป็นต้น เมื่อมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น จิตก็รู้เท่าทันอารมณ์ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้น เป็นไปตามความเป็นจริง ไม่ขัดแย้งและไม่ไหลตาม จิตเฝ้าดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกลาง ไม่ไหลไปข้างใดข้างหนึ่ง หรือก็คือไม่สุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่งนั่นเอง นี่คือการปล่อยวาง เมื่อรู้เท่าทันอย่างต่อเนื่อง จิตจะมีความเคยชิน ในความปล่อยวางในอารมณ์ ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นอัตโนมัติ ตัวมันจึงปล่อยวางเป็นอัตโนมัติ โดยเราไม่ได้ไปบังคับให้มันปล่อยวาง นี่คือความเป็นกลางที่แท้จริง เป็นความเป็นกลางที่เกิดขึ้นจากความเคยชินในความปล่อยวางของจิต โดยไม่ได้ถูกบังคับให้ปล่อยวาง จิตว่างเปล่าจากความคิด ถ้ามันเผลอคิดไปก็ให้รู้ทันว่า จิตมันเผลอคิดไป ไม่คิดต่อ แล้วก็กลับมาที่ความรู้สึกตัว เมื่อจิตรู้เท่าทันความคิดมากเข้ามากเข้า จิตก็สงบ เพราะมันรู้แล้วว่า เข้าใจความจริงแล้วว่า อารมณ์ สุขหรือทุกข์ เกิดขึ้นจากความคิด เมื่อไม่มีความคิด ก็ไม่สุข ไม่ทุกข์ เป็นกลางๆ ซึ่งความเป็นกลางๆที่ว่านั้น กลับทำให้มันรู้สึกสงบสุขยิ่งกว่า ความสงบสุขที่เกิดจากความคิด มันจึงชอบหรือโน้มเอียงไปกับการที่อยู่กับความสงบสุขแห่งการไม่เข้าไปอยู่กับความคิดใดๆนั้นมากกว่า จิตจึงมักจะอยู่กับความสงบที่ปราศจากความคิดเป็นปกติวิสัย และเมื่อจิตสงบไม่ค่อยสัดส่ายหรือฟุ้งไป ก็ทำให้มันรับรู้ถึงร่างกายและอารมณ์ความรู้สึกได้ง่ายได้ชัดแล้ว ก็ได้ตลอดเวลาหรือได้มากขณะขึ้นกว่าเดิม จิตรู้หรือผู้รู้ที่ถอยออกไปเป็นผู้ดู ว่าสิ่งทั้งหมดนี้กำลังเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้คือการรวมศูนย์ การมีสติอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น อยู่ในปัจจุบันขณะของทั้งกาย เวทนา จิต และธรรม ธรรมคือการเห็นทุกอย่างตามสภาพความเป็นจริง ทั้งหมดนี้ที่ผมกล่าวมาก็คือสติปัฏฐานสี่ของชาวพุทธเถรวาทเรานี้เอง ใครที่เคยเป็นนักปฏิบัติทางพุทธอย่างจริงจังมาก่อน พวกคุณก็ถือได้เปรียบกว่าคนอื่นๆที่ไม่รู้ ส่วนถ้ารู้แล้วแต่ไม่ปฏิบัติก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่รู้อยู่ดี และการได้ทำในสิ่งที่รัก หรือการได้ทำตาม passion ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญและง่ายกว่ามาก สำหรับคนที่ไม่รู้วิธีปฏิบัติที่ผมกล่าวไว้ข้างบน เพราะความจดจ่อทั้งหมดของตัวเราจะมารวมอยู่ที่สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ เราจะหลงลืมเวลาไปเลย เวลาหายไป ความจดจ่อของเราจะอยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับสิ่งที่คุณทำอยู่ ณ ปัจจุบันขณะเท่านั้น แล้วคุณก็จะสามารถอยู่กับสิ่งที่คุณรักที่จะทำไปได้เรื่อยๆ ในทุกๆขณะ ในทุกๆวัน ได้โดยไม่มีเบื่ออีกด้วย คุณจึงเข้าถึงประสบการณ์ของความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งได้ง่ายกว่า คนที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตนรัก หรือตาม passion ของตน ผู้แปล แรมดาสได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ชื่อ Be Here Now และยังมีผลงานล่าสุดของ เอ็กฮาร์ท โทเล่ เรื่อง The Power of Now ด้วย นิวเขียนถึงในนี้ก็แสดงว่าเป็นหนังสือที่ควรคู่กับการไปอ่านอยู่นะครับ ผู้แปล
วิธีหนึ่งในการเข้าถึงสภาวะแห่งการเป็นเช่นนี้ก็คือการมองเข้าไปในดวงตาของตัวเองผ่านกระจกนี่เป็นเครื่องมือที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างน่าประหลาด กุญแจสำคัญคือการไม่หันหนีหากการมองลึกเข้าไปในดวงตานี้เริ่มทำให้รู้สึกอึดอัดหากเธอสามารถจ้องมองตาของตัวเองได้นานกว่าการนับ1 ถึง 10เธอจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความเมตตากรุณา และความรักที่มีต่อตัวเองได้มากเสียจนเธอแทบไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกนั้นอย่างไร มันอาจเป็นเรื่องยากมากที่จะรับความรู้สึกนี้หากเธอไม่เคยชินกับการรักตัวเองและน่าเศร้าที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยชินขอให้เธอเพียงแค่อยู่กับความรู้สึกนั้นและโอบรับมัน มองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอให้ลึกขึ้นเรื่อยๆหากเธอใช้กระจกที่ใช้มือถือ เธอสามารถนั่งขณะทำสิ่งนี้ได้ จากนั้นในคราวเดียวหลังจากการมองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ให้หลับตาลงอย่างเรียบง่ายและรวดเร็วและอยู่กับความรู้สึกที่ตามมา บ่อยครั้งที่เธอจะรู้สึกหลอมรวมเข้ากับแก่นแท้ สิ่งนี้อาจเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะหรืออาจตลอดทั้งวัน หากเธอมีคู่ชีวิตหรือเพื่อนที่เธอรู้สึกสนิทสนมเธออาจลองทำในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยการมองลึกเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่ายอีกครั้งอย่าหันสายตาหนีแม้ว่าการมองลึกเข้าไปนี้จะเริ่มทำให้รู้สึกอึดอัดมันจะผ่านไปในไม่ช้า ความอึดอัดจะหลอมละลายกลายเป็นความอ่อนโยนและความเรืองรองภายใน ในขณะที่เธอรู้สึกถึงการหลอมรวมเข้ากับตัวตนของอีกฝ่าย สิ่งที่เธอได้เห็น เมื่อเธอมองลึกเข้าไปในดวงตาของตัวเองหรือผู้อื่นคือจิตวิญญาณ ดวงตาคือหน้าต่างของจิตวิญญาณ เธออาจจำได้ว่าก่อนหน้านี้ฉันได้เล่าว่า หากเธอมองเข้าไปในดวงตาของผู้อื่นหรือในดวงตาของตัวเองและคาดหวังว่าจะได้เห็นพระเจ้าที่นั่น เธอก็จะเห็น หากเธอไม่คาดหวังเธอก็จะไม่เห็น อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นแบบไหน เธอจะเข้าถึงสภาวะแห่งการดำรงอยู่ณปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่ และการดำรงอยู่อย่างเต็มที่ณที่นี้และเดี๋ยวนี้ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากในการสลัดทิ้งสิ่งรบกวนและการออกนอกลู่นอกทางของจิตที่เตลิดไป และมันจะนำพาตัวเธอเองเข้าสู่ประสบการณ์ที่สูงส่งกว่าในชีวิตที่เธอกำลังดำเนินอยู่
น่าสนใจมาก นี่เป็นวิธีที่อยู่นอกเหนือวิธีปฏิบัติในทางแนวพุทธ ที่ผมอธิบายถึงไว้ก่อนหน้านี้ไปอย่างสิ้นเชิงเลย ใครที่ไม่เคยปฏิบัติในวิถีทางแบบพุทธมาก่อน พวกคุณได้วิธีในการปฏิบัติแล้วนะครับ ซึ่งมันเรียบง่ายกว่ามาก แล้วก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลย ไม่ต้องจำวิธีการปฏิบัติอะไรให้มันยุบยับหลายขั้นตอนไปหมดด้วยซ้ำ ผู้แปล
เธอไม่สามารถมองเข้าไปในดวงตาของสิ่งมีชีวิตใดๆ โดยไม่เข้าถึงการดำรงอยู่อย่างเต็มที่ ณ ปัจจุบันขณะได้ นั่นรวมถึงสุนัข แมว หรือสัตว์เลี้ยงของเธอ หรือแม้กระทั่งสัตว์ป่า ลองหยุดยืนและสบตากับสัตว์ที่ไม่ได้ถูกฝึก สิงโต หรือหมี และดูว่าเธอจะไม่รู้สึกถึงการดำรงอยู่อย่างเต็มที่ ณ ปัจจุบันขณะหรือไม่ เมื่อเธอดำรงอยู่อย่างเต็มที่ ณ ปัจจุบันขณะ ในลักษณะนี้กับสิ่งมีชีวิตอื่น เธออาจเริ่มรักพวกเขา ผู้คนตกหลุมรักสัตว์เลี้ยงของพวกเขา และความรู้สึกนั้นเป็นความจริงอย่างยิ่ง มันเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะมองตามนุษย์อีกคน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใด โดยไม่เริ่มตกหลุมรักเขาหรือเธอ นั่นคือเหตุผลที่ผู้คนหันสายตาหนีจากกันและกันอย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่กล้าที่จะมองตากันโดยตรงเป็นเวลานาน ความรักที่จะตามมาจะท่วมท้นพวกเขา แต่ก็เพราะพวกเขาไม่รู้จะจัดการกับความรักนั้นอย่างไร ที่ทำให้พวกเขารู้สึกท่วมท้น ในวินาทีที่เธอยอมจำนนต่อความรัก และปล่อยให้มันนำพาเธอไปยังจุดที่จิตวิญญาณของเธอต้องการไป เธอจะไม่พบกับความยากลำบากใดๆ การดิ้นรนทั้งหมดจะยุติลง และเธอจะได้รู้จักความเป็นหนึ่งเดียว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งการหลอมรวม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งการจมดิ่งเข้ากับแก่นแท้อย่างสมบูรณ์ มันเป็นวิธีที่เยียวยาเป็นอย่างยิ่งในการเริ่มต้นวันหรือจบวัน
แค่คุณจ้องตาตัวเองหรือคนรักของคุณในตอนที่ตื่นนอนตอนเช้าและก่อนนอนเรียบง่ายแค่นั้นเลย ผู้แปล หรือในตอนที่ชีวิตกำลังจบลงดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นได้เช่นกัน ผมหมายความว่าพระองค์กำลังบอกว่าบางคนสามารถประสบกับการหลอมรวมหรือการหลอมละลายเข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวนี้ได้ในระหว่างที่ยังมีชีวิตทางกายภาพ แต่ทุกคนจะได้ประสบกับสิ่งนี้แน่ๆในตอนตาย ผมเข้าใจถูกต้องไหมครับ
เธอเข้าใจถูกต้องแล้ว ไม่มีใครถูกกีดกัน ไม่มีใครถูกตัดสิทธิ์ ไม่มีใครถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง
แล้วคนที่ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นล่ะครับ
ความเชื่อไม่ได้สร้างประสบการณ์ของเธอ หลังจากระยะที่สองของความตาย
แล้วอะไรล่ะครับที่สร้าง
ความปรารถนา
ว้าว ว้าว แล้วก็ว้าว 3 ครั้งซ้อน
ทั้งสามระยะของความตาย ถูกออกแบบสร้างมาเพื่อนำพาเธออย่างนุ่มนวลและเร็วเท่าที่เธอปรารถนาจะเคลื่อนไป ผ่านกระบวนการแห่งการระบุตัวตนใหม่ สร้างตัวตนของเธอขึ้นมาใหม่นี้ ในระยะที่สองของความตาย เธอยังคงระบุตัวตนด้วยจิตใจของเธอ ดังนั้นประสบการณ์ของเธอจึงถูกกำหนดโดยสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเธอ ความเชื่อของเธอจึงสร้างประสบการณ์ของเธอขึ้นมา เมื่อเธอปล่อยวางตัวตนนี้ได้แล้ว ประสบการณ์ของเธอก็ไม่ได้ถูกสร้างโดยสิ่งที่เธอเชื่ออีกต่อไป แต่โดยสิ่งที่เธอปรารถนา นี่คือจุดเริ่มต้นของประสบการณ์ที่เธอเรียกว่า สวรรค์ เธออาจประสบกับทั้งสามระยะของความตาย ที่ฉันได้อธิบายไปแล้วหลายครั้งนี้ แม้ในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ได้
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมรู้ว่าพระองค์บอกผมว่าสามารถประสบกับช่วงเวลาแห่งการหลอมรวมในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ แต่ผมไม่เคยได้ยินพระองค์พูดถึงเรื่องนี้มาก่อน
เรากำลังพูดถึงสิ่งเดียวกัน เรากำลังพูดถึงความตายของความคิด เรื่องการแบ่งแยก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งความตายทางกายภาพของเธอ และมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ สามระยะของความตายก็คือสามขั้นตอนของการระบุตัวตนใหม่ ได้แก่ 1. การปล่อยวาง ละทิ้งการระบุตัวตนด้วยร่างกาย 2. การปล่อยวาง ละทิ้งการระบุตัวตนด้วยจิตใจ 3. การปล่อยวาง ละทิ้งการระบุตัวตนด้วยวิญญาณ
แต่ถ้าเราไม่ได้ระบุตัวตนของเราด้วยแง่มุมเหล่านั้นเลย แล้วเราจะระบุตัวตนของเราด้วยอะไรล่ะครับ
ไม่ระบุ
ไม่ระบุ เราไม่ระบุตัวตนของเราด้วยอะไรเลย หรือครับ
ไม่ระบุว่าเป็นสิ่งใดโดยเฉพาะ เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ทันทีที่เธอคิดว่าเธอเป็นบางสิ่ง หรือเธอไม่ใช่สิ่งนั้น เธอก็เริ่มจินตนาการว่าตัวเธอมีขีดจำกัด แต่แก่นแท้นั้นไม่มีขีดจำกัดใดๆ ในช่วงเวลาแห่งการหลอมรวม เธอระบุตัวตนของเธอด้วยทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าเธอไม่ได้ระบุตัวตนของเธอว่าเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะ เป็นหรือไม่เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เลย พระพุทธเจ้าเข้าใจสิ่งนี้อย่างสมบูรณ์และบรรลุถึงมัน เหล่าคุรุผู้รู้แจ้งได้บรรลุถึงมัน คนส่วนใหญ่ไม่ได้บรรลุถึงสิ่งนี้ในระหว่างที่มีชีวิต แต่วิญญาณทั้งหมดบรรลุถึงสิ่งนี้ในตอนตาย นั่นคือจุดประสงค์ของความตาย ความตายมีไว้เพื่อสิ่งนั้น
ดังนั้นนี่ไม่ใช่บางสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น แต่เป็นบางสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับทุกคนในตอนที่พวกเขาละจากร่างไป
ใช่แล้ว และในระยะที่3ของความตาย เธอจะได้พบกับความสมบูรณ์แบบอันน่ามหัศจรรย์ของตัวตนที่เธอเป็น ผ่านสายตาของพระผู้เป็นเจ้า
ฟังดูวิเศษจริงๆ มันวิเศษมากจริงๆจนพูดอะไรไม่ออกเลยครับ
จริงๆแล้วเธอยังไม่ได้เห็นอะไรเลย การหลอมรวมเข้ากับแก่นแท้นี้ไม่ใช่จุดจบ ที่จริงแล้วมันตรงกันข้าม มันคือจุดเริ่มต้น ไม่มีความทุกข์ทรมานใดๆในชีวิตหลังความตาย